สวัสดีค่ะ วันเด็กแห่งชาติปีพ.ศ. 2566 ตรงกับวันไหน มีกิจกรรมอะไรบ้าง และความขวัญเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาบอกเล่าสู่กันฟังค่ะ วันเด็กแห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่ 14 เดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2566 ตรงกับวันเสาร์นั่นเองค่ะ ประวัติความเป็นมาของวันเด็กแห่งชาตินะคะ มีต้นกำเนิดมาจากการที่องค์การสหประชาชาตินะคะ เกิดความตื่นตัวและเห็นพ้องต้องกันว่าควรที่จะให้ความสำคัญแก่เด็กๆ ก็เลยมีการจัดนำเสนอให้มีการจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นนะคะ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญและความต้องการของเด็กๆค่ะ รวมถึงเป็นการกระตุ้นให้เด็กตระหนักถึงบทบาทอันสำคัญของตนเองด้วยนะคะ คำขวัญวันเด็กประจำปีพ.ศ. 2566 ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งนะคะ ส่วนคำขวัญวันเด็กประจำปีพ.ศ. 2565 ก็คือ รู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมค่ะ กิจกรรมที่มีขึ้นในวันเด็กนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ก็คือการมอบของขวัญหรือของรางวัลให้กับเด็กๆค่ะ ในวันนั้นเด็กก็จะมีความสุขนะคะ แช่มชื่นหัวใจค่ะ การจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ เช่น จัดแสดงเครื่องบินให้กับเด็กๆได้รับชมนะคะ เด็กๆก็จะมีความตื่นเต้นมากเลยค่ะ กิจกรรมเล่นเกมตอบคำถามค่ะ เมื่อตอบคำถามได้นะคะ เขาก็จะได้รับรางวัล กิจกรรมการแสดงโชว์ความสามารถของเด็กๆบนเวทีค่ะ ก็เมื่อมีผู้ปกครองมาดูด้วยนะคะ เด็กๆเขาก็จะรู้สึกภูมิใจค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะคะ ร่วมกันจัดขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆทุกคนได้มีส่วนร่วมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ